ความสะอาดเสร็จปุ๊บ ตัวดีค่ะ และตัวเด็ด ที่ครูนับตังอยากแนะนำและนำเสนอนี่เซรั่มเลิฟสกินนะคะ ใช้แบบนี้ประจำเลยนะคะ ที่สำคัญน้องเพิ่งมา ต้องเข้าใจนะคะ ช่วงนี้ครูนับตังจะเป็นแบบสีชมพูนะคะมันเป็นเรื่องปกติค่ะ เพราะอะไรเพราะผิวหน้าดีนั่นเองนะคะ ก็จะแบบแก้มส้มแก้มส้มนิดนึงนะคะ อือหือแม่เจ้า นะคะ หอมมากแม่นะคะ แล้วทำให้ผิวแข็งแรงมาก เนียนนะคะ รูขุมขนกระชับสำคัญเลยเป็นฝ้าตรงนี้นะคะ เป็นฝ้าตรงนี้นะคะ เริ่มจางลงแล้ว แล้วก็เป็นสิวนะคะ ใต้คาง เพราะอะไร เพราะแผลแหมนั่นเอง อืมแปดแสนเราไม่ขายอยากจะขายแปดแสนอยู่นะคะ คือคุณภาพดีมาก บ้าบอมาก คุณภาพแบบ หลักร้อย คือฉ่ำเลยนะคะ ทุกคน ใช้สามแห้งไปเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวหมดนะคะ เพราะได้เยอะมาก นี่นะคะ เซรั่มเข้มข้นมากแม่ เออ หอมจังเลยลูก รักมากเลย บำรุงด้วยวีต้าสกิน อ่า จะใช้แบบนี้ทุกวัน นี่ บีบเข้าไปเลย มาเข้าไปเลย นี่ มาเข้าไปค่ะ หน้าผากหน้าผากนี่โหนกได้ใจมาก เออ ตบเข้าไปเลยค่ะ จะมาร์กแบบนี้ทุกวันนะคะ และแบบตื่นขึ้นมานะคะ จะสังเกตได้เลยว่า ผิวหน้าคือแบบดีมาก และแบบแข็งแรงมาก ชุ่มชื้น กระจ่างใส ท้าให้ลองค่ะท้าให้ลองค่ะ แค่นี้ค่ะ ครูนับตังใช้แค่นี้ค่ะ ไม่ใช้อะไรโบกนักหนานะคะ เนี่ยตัวแบบนี้ เห็นไหมคะ โอ้โห แม่ไม่อยากจะบอก พี่น้องเอ้ย สุดยอดอีหลี นะ มัก มักแห้ง สัว มักแห้ง